สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับมื้อนี้ มาพ้อกันนะครับปรีชา Channel มื้อนี้มากับน้องปอน
ครับผม
นะครับ ลูกเขยแม่มวย มื้อนี้ เมนูมื้อนี้นะครับ กินบรรยากาศ ถึงภูถึงผานะครับ นี่แหละใจภูมิวิวสวยนะครับ มื้อนี้มี กุ้
กุ้งสดครับกุ้งสด
งสดตำ นะครับตำบกกอ ฮะจวดจัดฟ้าบึ้มนะครับ อันนี้คืออย่างครับเนี่ย
ในผักเกษตร
ในผักเกษตรในผักเกษตรนะครับ อันนี้ได้ซื้อเพิ่นอยู่แกะว่าทันนี่ห้วยเลยครับอ่ะ จวดจัดฟาดบึ้มเนาะเอาน้องปอน
เอาเลยครับอย่าลีลา
อย่าลีลาเอา โอ้ สอมโมมีนะครับโอ้ไปยังโมมีปัญหานะครับ
เอานี้เอานี้เอา
กินกับอย่างเนี้ยนะครับเนี่ย ผักกันจองนะครับ ผักกันจอง ผักบุ้งนะครับ อันนี้เก็บถึงดงเลยนะครับนี่ถึงดง บักเมียกภาษาบ้านเขาเอิ้นบักเมียกภาษาไทยเอิ้นกระเจี๊ยบ นะครับ
เอาครับเอา
เอาเลยครับเลยครับโอ้โหนี่ของแท้ เป็นไงครับเป็นไง น้องปอนเป็นไง
จับจับจับ
อันนี้บักเขือน้อยบักเขือน้อย บักลิ้นปี พี่น้อง บักตูมก็มี โอ้ย โอ้ยเห็นผักเนาะโอ้เพียอุดมสมบูรณ์ดีบ้านเขาเพียเอ่ะ นะครับ บักชมพู่ก็มี ของในหัวในสวนเขานะครับ ฮะ จีบทันน้องปวนนะน้องปวนคำยีนะโอ้ เอากุ้งก่อนนะครับพี่น้อง บ้า วิวก็งามหลายพี่น้องเลย บรรยากาศ ฟ้าหลังฝนนะครับ
คือตกรอบสองอยู่ครับเนี่ย
แม่นบ่ครับ
คือมารอบสองอยู่
เสียงฟ้า
ฟ้าห้องพี่น้องเลย
โอ้ อันนี้ ผักกันจอง
ผักกันจอง อ๋อเสียบเลยเนาะ
แซ่บนะครับเนาะ แซ่บนะบรรยากาศนี่นะ
มาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย กับข้าวก็แซ่บบรรยากาศก็ดีครับ
อันนี้เป็นน่องนะครับเนี่ยเพิ่นผู้ใหญ่เด้อ สูงได้90กว่าเนาะ มันกินแต่นม เนาะ
แม่นครับ นมอย่างเนี้ย
ฮะ
นมอย่างเนี้ย
เนี่ยพี่น้อง
มาครับมา ทำยังไงครับ
โทษ กุ้ง ตัวนี้นะครับพี่น้อง จากสุราษฎร์ครับ กุ้งกุลาดำครับ
ขอนจอง
ตำมะกอกับตำเองครับ น้องผักอึ้งนะเนาะ
อืม
ผักลิ้นปี
อืม
โอ้งามหลายพี่น้องถือฝน
แมงวันบ่มีแต่ยุงหลายเวลาเนี่ย แมงวันบ่มีดอกแต่ยุงหลาย
ยุงหลายเนาะ ขนาดฝนเด้อ อันนี้เป็นผู้แล่นค้าเลยครับพี่น้อง ผู้แล่นค้า อยู่เทิงเขาแล้วครับเนี่ย ตำบลซับสีท้องเลยครับพี่น้อง อันนี้ สดคำหนึ่งเราใส่กุ้งเนาะน้องปอน
อืมอืม
หางก่อน
ใครมีได้น้ำลำไยจากแก้วเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย บะเขือหน่อย
เอาครับเอาทำยังไงครับ
ทวนพ่อแม่พี่น้อง น้ำลายแตกนะครับเนาะ
อืม
แฟนคลับก็บอกว่า ต้มอึ่งอีกเบิ้งเนี่ยท่านว่า
อืม
แต่ว่า อึ่งเนี่ยพี่น้อง ไปไต่ประทันไปไต่ตลาดประทัน <laughs> เอาตำมะกอกันเดี๋ยวได้แท้ละคลิปต้มอึ่งเนี่ย
แบบขามอ่อนเนาะ
ใบมะขามอ่อนเนาะน้องปอน
อืม
ใบมะขามอ่อน ตกที่มือบ่ครับเนี่ยคน
ครับ ตก ตลอดครับ
นุ่งไหลนะครับเนาะช่วงนี้
ยุงหลายครับยุงหลาย
หาฝน อุดมสมบูรณ์ครับฝนมาเร็ว
หมากไม้ก็ดกปีนะ
งั้นบ่
ครับดกทุกอย่างบักไฟบักเงี้ยว
ผลไม้ตามฤดูเนาะ
ผลไม้ตามฤดูกาล เอาครับเอา
เมื่อเห็นบักมี่ว่านมันกะคุ
อืม
หน่วยทำกะคุเนาะ เพิ่มนี่นะครับ อยู่ใต้มีสตอ อีสานบ้านเฮาก็กินกระถินเม็ดน้อยหน่อยนึงแต่อยู่นี่ก็ปลูกสตอได้ครับน้องปอนเนาะ
สปอกระลายครับสตอทุเรียน
พี่น้อง มึง โอ้ผู้เด่น บ่เจริญอาหารเด้อครับ
อืม แซ่บแซ่บ
บ่ได้นั่งเก้าอี้เลยครับพี่น้องนั่งก้อนหินเนี่ย กัดดีไรเพราะร้านหินนี่
ตะเวนก็หัวจะตกได้ข้างหลังห้องเมื่อกี้นะ
พอเว้นหัวก็ตก
ยุงพี่น้องเอ้ยยุง
ปูเริ่มค้าเลยพี่น้อง ข้างล่างก็เป็น สวนยาง พ่อแม่พี่น้องเขาแหละ
อันนี้มันเอฟเฟกต์นะเนาะฟ้าห้องอีเบียนะเนาะ
มื้อนี้ ปลาห้องอีดิ
บ่ได้เอฟเฟกต์นะเนาะ
ปีว่าคือบ่คือหรอกมื้อนี้ กรีดยาง
ครับบ่คือหรอกครับ
ฝน
ช่วงนี้ฝน ราคาก็ดีอยู่ดอกครับแต่หากฝนตกบ่ได้กรีด
เป็นไงครับราคาเดี๋ยวนี้ครับ
ราคาก็เริ่มไคแน่อยู่ครับ
เริ่มฟื้นเนาะ
ครับเริ่ม
เกษตรกรเขาก็ โอ้
นะครับเอาพี่น้องเอาอันไหนก่อนเอาพร้อมกันนะเอา
เห็ด เอาเดี๋ยว โอ้ยจะบังกินไม่ไหวให้พี่น้องเห็นได้ไหม โอ้ เอาแต่แสบนึง เดี๋ยวเอาขึ้นน้องปอนนะครับกัน พี่น้อง
ลูกโดดแล้ว
ลูกโดดน้ำอัน
เอา
บักนาวน้ำเปียกบักนาวน้ำ
อันนี้ผม
มีปูมาซ้อมเบิ่งน้ำเด้อครับพี่น้องแฟนคลับอันปีชายใช่แนว อื่นน้ำลายน้ำอยู่
บิวหนาวไปอีกห้อง
เคยกินแต่น้อยน่ะคนอื่นบอกเมีย ภาษาไทยเรียกว่ากระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
กินหยิบกระเจี๊ยบด้วยครับน้องปอน
โอ้ กอดบ่
เว้ยเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาดู
ผู้ใดไปเที่ยวไปเดินอยากกลับบ้านเนี่ย เดี๋ยวนี้ราคาอย่างนั้นขึ้นเนาะ
ครับผมครับ
กลับบ้านกลับช่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะโควิดเนาะ มาอยู่กับลูกกับหลานเนาะ
บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยปลูกอย่างก็เกิดหมด
ก็ทินพัดกินกับทินกับทาน
กระเจี๊ยบครับลอง
เป็นไงน้องปอน
มัน
นั่นหรอ
เหนียวเหนียว
เขากินแตะลวกเนาะแตะหนึ่งเนาะ
ยำแล้วเป็นเหนียวเหนียว
แจงเพิ่นก็เฮ็ดแต่ว่านี่ก็ บ้า
โอ้เผ็ดเผ็ดแซ่บ
โอ้รสชาติบ่ธรรมดา
โอ้ ผ่าห้องผ่าห้อง เอาพี่น้องกุ้งก็สดสด
ตัวนี้เนาะ พี่น้อง
พอดีอยากมันเด้อ
อันเมนูนี่ลูกสาวเฮ็ดเด้อครับ แช่โซดาแล้วก็เอาแป้งมันแช่หน่อย
น้องมิวสิกเนาะ
นุ่มแล้วก็กรอบ เบื้องหลังพระเขา ประกันจอง
เอาเอาน้ำกัน
จะคำ
เอาท่าผ่อนจองก็ได้
เผ็ดเผ็ดรสเผ็ดนั่นประกันจอง
คำใหญ่พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศ เสียงฟ้าฮ้อง คน
คันคำก็นี่ก็ เฉียดห้องเฉียดน้อยห้อง
ลองเพียงเป็นน้ำเพิ่งว่าอย่างเข้าเดือนหกเนาะ ฝนก็ตกเนาะ กบมันก็ร้องมันว่า <coughs> ทั้งดงมีกบบ่ครับ
ท่านหนุ่มมีกบเพื่อนครับ
น้องกวานเคยไปใต้บ่
ไปอยู่ครับแต่ว่าบ่ทันเพิ่นอย่างเดียว
บ่มันเดียว
บ่หมัน
ตาบดีแล้ววะ
บ่หมันบ่หมัน
ติดใจกระเจี๊ยบเนาะมือ ผัก เผ็ด
โอ้เผ็ดเผ็ดแซ่บเสาบ่ได้
เอาจากพูดละคำสองคำเนาะเดี๋ยวลาพี่น้องเนาะ
ครับผม
ตะวันก็
เริ่มมีรับฟ้าแล้ว
รับก่อฟ้าแล้วล่ะ
พี่น้องทางไกลก็คิดฮอดบ้านก็ มาเบิ่งเนาะครับเนาะ
สำคัญว่าคันบ่เหลือให้ผู้หลังกล้องนี่
โอ
ที่เกิดเรื่องเพิ่นนั่งอื่นน้ำลายอยู่
้ <laughs> เอาขอคำใหญ่สั้นนะ เอาคำใหญ่นะครับเด้อเนาะ
ผู้ละสองคำเนาะน้องปอนเนาะ
เอาครับเอา
ฝากเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ทุกอย่างนั่นแหละ เป็นกำลังใจกัน มือหลังที่ได้มีกำลังใจมา
นั่น
พบปะพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
วิวงามๆอาหารแซ่บๆ
ที่ไปทุกสถานที่ที่ไปได้
คำใหญ่เนาะครับเนาะคำใหญ่อัดเข้าไป
ดูบ่ได้ผู้ใดบ่เจริญอาหาร อ่ะขอคำสุดท้าย
ไปฝากพ่อแม่พี่น้องเอา เอาคำใหญ่บัดเนี่ย
เดี๋ยวนำก้อนก็แล้ว มันก็เสียมารยาท น้องไง มันครบเครื่อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
วิวก็งามฟ้าก็ฮ้อง
นี่ดีใจเนาะได้มา กินกับ น้องกับนุ่งได้มายำ พ่อยำแม่ ก็ จังว่าเนาะ มื้อหน้าอยากกินยังก็ บอกปีชาชาแนลมาเด้อครับ
คอมเมนต์เข้ามา
คอมเมนต์เข้ามา
มีทุกอย่างแล้วครับ
หรือว่าที่ส่งเมนูที่ท่านเฮ็ด มันแซ่บ กินมาไอ้เบิ้ง ปีชาชาแนลก็ติดตามนั่นคือกันนะ โอเค
ครับผม
มื้อนี้ก็ขอ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ